สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสาธิตการเก็บลิงง่อนนะครับ หรือหมากแดงนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแคนเบอรี่นะครับผม ลักษณะลูกเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แดงๆน่ากินเลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ว่าเก็บยังไง มีคราดนะครับ แล้วก็มีถังนะครับ